กดเลยไหม
กดเลย
เอ้ย แล้วกดไหม
อืม
กดเลยไหม
อืม
นี่เลย กดไหม
เออ
เอ้ยกดผิดกดผิด
กดเด
กดเลย
เลยเออนั่นแหละเออ
นี่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันนึง ซ้ายซ้ายอ่ะเออกดเลย เงียมาละบอล เลื่อนรถดิเลื่อนรถ เออเป็นโกเป็นโกเป็นโกไป ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเตะให้เข้าโกไปเลย แย่งลูกบอลดิ อ่าชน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  เอียงเอียงเอียง กันไปโกตามประตู อะไรวะ เพื่อนเตะเข้าแล้ว แย่งบอลดิ แย่งบอลบอลอยู่โน่น เข้าไม่ถูกเข้าไม่ถูก สร้างคลิปรวดในวันเดียว สร้างคลิปอย่างเร็วในวันเดียว เอาไป10 เกมเลย Oh no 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 no. มาได้สองอะ เพื่อนยิงเข้าทำไมเกอร์ยิงไม่เข้าเลยอะ
โอ๊ยจ้า
ไปโดนแน่ ไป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 เร็ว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 
อย่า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 ทันเลยอย่าทันเลยอย่าทันเลย ก็ทันเลยอย่าทันเลยทำไมทันเลย
แย่งแย่งแย่งเข้าไปแย่ง มันเลี้ยงบอลมาคนเดียวแล้ว ไทเกอร์เลี้ยงเข้ามา ไทเกอร์เลี้ยงมาทำไมอ่ะมันจะยิงแล้ว เอาเข้าไปใหญ่
กด เกอ
หมดเวลา แล้วอีกรอบหนึ่งคือจบเลยนะ แล้วอีกรอบหนึ่งคือจบเลย ไป
คนแน่จัง เมสซี่
กว่าจะหมดเวลา
กา โด เม เฮ้ยทุกคนไปไหน คนไปไหนอยู่นี่ใช่ไหม ชนสีแดงเว้ย สีแดงหมายถึงชาติ สีแดงหมายถึงชาติ เรื่องอะไร
ไปไป เกือบเข้าแล้วนะ ไปไปไป โอ้
ชนสีแดงเยลโล่สีเหลือง
ค้างละกระตุก
ไม่เห็นหรอ เอ้ลูกบอลของฉันเว้ย แกจะมาไม่ได้หรอ โอเค
ให้ดูภาพของเกมก่อน
อย่าบังอย่าบังอย่าบัง อย่าไป อย่าเว้งเว้ย ยอด
นี่คือภาพของเกม
ยอด
คือจบเลยเกมหนึ่ง
โค
ทำแค่3คลิปพอวันเดียว
ตร สร้าง มาแรง
ดูแล้วก็กด subscribe ให้ด้วย
มี
กดไลค์ให้ด้วย
เอ้
เทคเกอร์ทำได้แล้วเทคเกอร์ทำได้แล้ว
ย
Anak ya kecil.
หมดเลยอีกรอบหนึ่ง บาย